ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในแอฟริกาใต้เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อทารกน้อยได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งให้พ่อแม่ต้องจมอยู่กับความเสียใจซึ่งคดีนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับตำรวจเพราะหลักฐานต่างๆที่พบเจอก็ล้วนเต็มไปด้วยความซับซ้อนสร้างคำถามมากมายผุดขึ้นมาในใจว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปในครั้งนี้และเพราะเหตุใดจึงต้องพรากหนูน้อยไปจากอ้อมกอดของพ่อแม่แต่แล้วจนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีความจริงอันน่าเหลือเชื่อก็ได้ปรากฏขึ้นทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่น่าจดจำและบทสรุปในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรมาร่วมไขคดีหาคำตอบไปพร้อมกันกับ The Seventeen Years of Miracle Case คดีปาฏิหาริย์ความลับ สิบเจ็ด ปี สวัสดีทุกคนครับกลับมาพบกับผมโชแปง TalkEngine นะครับซึ่งสำหรับเนื้อหาเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในสัปดาห์นี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจคดีหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศที่ทางผมไม่เคยเล่าหรือพูดถึงมาก่อนครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็รบกวนเวลาเพื่อนๆทุกคนรับชมสิ่งน่าสนใจสักแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสหมาล่ารสชาติเผ็ดซีดซาดจัดจ้านถึงใจหอมกลิ่นหมาล่าแบบจัดเต็มสะดวกพกพาง่ายเพียงแค่ฉีกซองเคี้ยวปุ๊บก็กรุบปั๊บอร่อยได้ทุกที่หรือจะกินคู่กับอาหารเพิ่มความหลากหลายให้เมนูโปรดก็ได้เช่นกันมีสองรสชาติให้เลือกสีส้มหมาล่ารสดั้งเดิมและสีแดงหมาล่าสูตรเผ็ดไฟลุกหนึ่งซองราคายี่สิบห้าบาทไปหาซื้อกันได้กับซันสุหมึกกรุบที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ยังไงก็ฝากทุกคนไปอุดหนุนสปอนเซอร์หลักของเราในคลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่รับชมเอาละครับเรากลับมาสู่เนื้อหาเรื่องราวของเรากันต่อครับที่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ครับและมาไขคดีไปพร้อมกันเลยครับ ในวันนี้ทางผมจะขอพาทุกคนไปกันที่ประเทศแอฟริกาใต้กันบ้างนะครับไปตามติดชีวิตของคู่รักคู่หนึ่งซึ่งก็คือนายมอและนางเซเลสโดยทั้งคู่ได้อาศัยใช้ชีวิตกันอยู่ในเมืองแคปทาวน์และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของพวกเขาทั้งสองคนครับเนื่องจากทั้งคู่กำลังจะมีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นและแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนในปีนั้นเองก็คือวันที่เซฟานีลูกสาวของพวกเขากำลังจะลืมตามองดูโลกใบนี้ครับเด็กหญิงเซฟานีนะครับก็เกิดมามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปกติทุกอย่างแต่ตอนนั้นทางเซเลสผู้เป็นแม่ก็เลือกใช้วิธีการผ่าคลอดครับทำให้เธอต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่าปกติและแล้วสองวันต่อมาในขณะที่เซเลสกำลังร้องเพลงกล่อมลูกน้อยนอนในเปลข้างๆเตียงของเธอจนเธอก็เหนื่อยล้าและเผลอหลับไป แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีพยาบาลคนหนึ่งเดินมาสะกิดปลุกเธอครับพร้อมถามเธอว่าเซฟานีลูกสาวของคุณตอนนี้เธออยู่ที่ไหนได้เวลาตรวจร่างกายเด็กแล้วนะซึ่งเซเลสไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับในอาการกึ่งง่วงนอนงัวเงียเธอก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดครับว่าลูกสาวของฉันก็นอนอยู่ในเปลข้างๆเตียงไงล่ะเด็กเพิ่งเกิดจะให้เดินไปไหนได้เธอพูดพร้อมกับชี้นิ้วไปที่เปลครับแต่เมื่อมองดูดีๆแล้วนะครับก็ได้พบว่าเซฟานีลูกสาวของเธอได้หายไปแล้วครับเมื่อเป็นแบบนั้นความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นทันทีทั้งตัวเธอและพยาบาลหลายคนก็ช่วยกันเดินสำรวจตามหาหนูน้อยไปทั่วทั้งตึกแต่ก็ไม่พบเจอเบาะแสอะไรจนในที่สุดทางโรงพยาบาลก็ต้องตัดสินใจแจ้งเรื่องให้ทางตำรวจเข้ามาช่วยดำเนินการสืบสวนต่อทันทีในตอนนั้นข่าวทารกหายก็กลายเป็นเรื่องที่รับรู้กันไปทั่วโรงพยาบาลครับทำให้ทั้งหมอพยาบาลตำรวจและญาติๆที่มาเยี่ยมผู้ป่วยคนอื่นก็ต่างพากันช่วยสำรวจตามหาหนูน้อยกันทุกซอกทุกมุมของโรงพยาบาลแต่ก็ไม่พบเจอเบาะแสอะไรเซเลสผู้เป็นแม่ก็พยายามเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังครับว่าในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆเธอก็รู้สึกตัวนะครับว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องเพื่อถามไถ่อาการกับเธอก่อนที่พยาบาลคนนั้นจะเดินอ้อมเตียงไปยังบริเวณเปลข้างๆเตียงครับและเธอก็เผลอหลับไปอีกครั้งหนึ่งจึงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นผู้เป็นแม่เองก็พยายามอธิบายรูปพรรณสันฐานของพยาบาลที่เธอเห็นให้ทางตำรวจฟังอย่างละเอียดครับแต่เมื่อทางตำรวจลองเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปสอบถามกับหมอพยาบาลทุกคนในโรงพยาบาลนี้ก็ไม่มีใครคุ้นรู้จักกับบุคคลที่มีรูปร่างลักษณะตามที่เซเลสบอกเอาไว้สักคนแต่เมื่อทางตำรวจได้ลองไปไล่สอบปากคำผู้ป่วยทุกคนที่นอนอยู่ข้างๆเตียงเซเลสทุกคนก็เล่าเหมือนกันครับว่าพวกเขาเห็นพยาบาลคนหนึ่งมาอุ้มเด็กไปจริงๆแต่ทุกคนก็เข้าใจว่าพยาบาลกำลังเอาเด็กไปตรวจสอบร่างกายตามปกติจึงไม่ได้เอะใจอะไรต่อมาทางตำรวจก็ได้ไปสำรวจบริเวณอุโมงค์ช่องทางพิเศษซึ่งเป็นทางลัดที่เชื่อมต่อกันระหว่างทุกอาคารและทางเข้าออกของโรงพยาบาลครับมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเส้นทางให้เฉพาะพนักงานบุคลากรภายในหรือใช้สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นแต่ตรงอุโมงค์นี้เองครับตำรวจได้พบกับหลักฐานซึ่งเป็นหมอนใบหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้และทางตำรวจก็คาดการณ์ได้ว่าผู้ก่อเหตุน่าจะใช้หมอนใบนี้ยัดเข้ามาในท้องปลอมตัวเป็นคนท้องแก่ตอนเดินเข้ามาในโรงพยาบาลครับเพื่อให้เขาสามารถเดินผ่านช่องทางอุโมงค์พิเศษนี้ได้โดยไม่ตกเป็นเป้าสายตาของใครและเมื่อเข้ามาข้างในได้แล้วเขาก็น่าจะแอบเปลี่ยนเป็นชุดพยาบาลเพื่อเดินเข้าไปในห้องและอุ้มขโมยเด็กออกมาข้างนอกโรงพยาบาลได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับวันเวลาผ่านไปนับสัปดาห์ตำรวจก็ยังไม่สามารถหาเบาะแสอะไรเพิ่มเติมได้ส่วนทางด้านเซเลสผู้เป็นแม่ร่างกายของเธอก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติจนแพทย์อนุญาตให้เธอกลับบ้านได้ครับในระหว่างที่กำลังนั่งรถกลับบ้านนะครับสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ยังคงคิดเข้าข้างตัวเองมองโลกในแง่ดีครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพียงแค่การกลั่นแกล้งของโรงพยาบาลเท่านั้นประเดี๋ยวเมื่อเดินทางถึงบ้านนะครับก็น่าจะพบลูกน้อยเซฟานีนอนรออยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วครับแต่ความจริงแล้วเมื่อทั้งคู่กลับมาถึงบ้านทุกอย่างก็มีเพียงแค่ความว่างเปล่าเท่านั้นทั้งสองคนจึงทำได้เพียงแค่กอดคอกันร้องไห้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับช่วงเวลาหนึ่งปีหลังจากนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังคงออกข่าวเป็นสิ่งที่ประชาชนภายในเมืองต่างพากันพูดถึงในทุกๆวันครับเซเลสและนายมอทั้งคู่ก็มักจะถูกเชิญไปออกรายการทีวีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นอยู่เสมอซึ่งทุกครั้งทั้งสองคนนี้ก็มักจะขอร้องอ้อนวอนออกสื่อครับว่าให้คนที่ขโมยลูกของเธอไปนำลูกกลับมาคืนให้กับเธอเสียทีครับหรือใครก็ตามที่พบเจอเบาะแสนะครับก็ช่วยให้ติดต่อมาแจ้งเรื่องให้เธอทราบหน่อยแต่นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุพวกเขาทั้งสองก็ไม่เคยได้รับเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับลูกสาวของตนเองอีกเลยครับแต่ในทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนของทุกปีนะครับพวกเขาก็จะจัดบ้านซื้อเค้กจัดงานฉลองวันเกิดให้กับเซฟานีลูกสาวของพวกเขาเพราะในใจลึกๆของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็ยังคงมีความหวังและเชื่อว่าลูกสาวของตนเองยังคงมีชีวิตอยู่และสักวันหนึ่งเซฟานีเธอก็คงเดินทางกลับบ้านมาเป่าเค้กฉลองวันเกิดกับพ่อแม่อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ วันเวลาผ่านไปหลายปีจู่ๆตำรวจก็ได้รับเบาะแสมาจากพยานคนหนึ่งที่โทรมาเล่าว่าเธอเห็นเพื่อนบ้านผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กเข้าไปในบ้านทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านคนนี้ไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อนเลยด้วยซ้ำแถมรูปร่างลักษณะภายนอกของเด็กที่เธออุ้มเข้าไปนะครับก็ดูคล้ายคลึงกับเซฟานีที่เป็นข่าวหายตัวไปมากๆอีกด้วยครับเมื่อได้ข้อมูลชุดนี้มาทางตำรวจก็ไม่รอช้าครับรีบเดินทางไปตรวจสอบยังบ้านหลังนั้นโดยทันทีเมื่อเคาะประตูสอบถามเพื่อนบ้านคนดังกล่าวดูก็ได้พบว่าเด็กต้องสงสัยคนนั้นเป็นเพศชายซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันไม่มีทางจะเป็นเซฟานีทารกที่ถูกลักพาตัวไปอย่างแน่นอนครับการเวลาได้ผ่านไปหลังจากนั้นอีกหลายปีครับโดยที่ไม่พบเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมจนทำให้แม้แต่ทางตำรวจนะครับก็เริ่มคาดการณ์กันว่าโอกาสที่จะได้หนูน้อยเซฟานีกลับคืนมานั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเธออาจจะโดนลักพาตัวหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือไม่ถ้าหากพบเจอเธอจริงๆในตอนนี้เธอก็อาจจะกลายเป็นร่างกายไร้วิญญาณไปแล้วล่ะครับซึ่งถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นแบบนั้นแต่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็ยังคงมีความหวังและดำเนินชีวิตกันต่อไปทั้งคู่ก็มีลูกเพิ่มด้วยกันมาอีกสามคนซึ่งชีวิตครอบครัวของพวกเขาก็ดูเหมือนจะเริ่มกลับมาสู่เส้นทางที่ดีเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นตามที่หวังกันเอาไว้แต่ในที่สุดก็มาถึงวันที่ทั้งสองตัดสินใจแยกทางกันไปครับโดยมีสาเหตุมาจากฝั่งหนึ่งยังคงหมกมุ่นฝังใจอยู่กับเหตุการณ์เซฟานีลูกสาวคนแรกที่หายตัวไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะพยายาม move on ใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าเพื่อจะทำให้ทุกคนในครอบครัวไม่ต้องจมปลักอยู่กับความโศกเศร้าแบบนี้เสียทีครับหลังจากนั้นแม้ว่าทั้งสองคนจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเองแล้วก็จริงแต่ในทุกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนทั้งสองก็จะกลับมาเจอกันตามคำมั่นสัญญาเพื่อจัดงานวันเกิดให้กับเซฟานีด้วยฐานะพ่อและแม่ตลอดไป จนกระทั่งอีก สิบสอง ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันเก้า จู่ๆในวันนั้นเซเลสก็ได้รับสายโทรศัพท์ปริศนาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดจากับเธอด้วยน้ำเสียงกระซิบประมาณว่าฉันรู้ว่าเซฟานี่ลูกสาวของคุณที่ถูกลักพาตัวไปตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฉันจะยอมแจ้งเบาะแสทั้งหมดให้กับคุณเพียงแค่ต้องการแลกกับเงิน เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ซึ่งจำนวนเงินที่ว่านี้นะครับหากลองตีเป็นเงินไทยในยุคปัจจุบันคร่าวๆดูก็จะมีมูลค่าที่สูงมากกว่า สอง ล้านบาทเลยทีเดียวครับและถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนเงินที่มากก็จริงแต่สำหรับเซเลสที่รอคอยจะเจอหน้าลูกสาวของตัวเองมาตลอดกว่า สิบสอง ปีก็ตอบรับข้อเสนอนัดเจอโดยไม่ลังเลเลยแหละครับซึ่งแม้ว่าตัวเธอเองในตอนนั้นจะไม่ได้มีเงินทองที่มากมายขนาดนั้นก็จริงนะครับแต่สำหรับหัวอกคนเป็นแม่ก็ตัดสินใจได้ทันทีครับว่าหากข้อมูลทั้งหมดมันนำพาไปสู่การพบเจอเซฟานี่ได้จริงๆเธอก็พร้อมจะทำงานทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินมาชดใช้ให้ครบทุกบาททุกสตางค์ครับและเธอก็เอาเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปแจ้งให้ทางตำรวจทราบด้วยนะครับเพื่อขอช่วยเขามาดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเธอระหว่างที่นัดเจอครับเพราะเธอก็เกรงว่าคนที่โทรมาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็เป็นได้แต่เมื่อมาถึงวันเวลาตามที่นัดหมายตำรวจก็เฝ้ารอดักซุ่มอยู่นานหลายชั่วโมงก็กลายเป็นว่าไม่มีใครปรากฏตัวมาตามที่ตกลงกันเอาไว้ตำรวจจึงลองใช้วิธีการแกะรอยจากเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมาครับจนได้พบว่าความจริงคนที่โทรมาหลอกให้ข้อมูลในครั้งนี้ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแกรนดาดูเบลและเธอคนนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่บ้านติดกันกับแม่ของเซเรสนั่นเองครับตำรวจจึงรีบเดินทางไปบุกตรวจสอบบ้านของเธออย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมครับแต่ก็ไม่พบเจอหลักฐานอะไรและเมื่อเรียกตัวเธอมาสอบปากคำเพิ่มเติมเธอก็ยอมรับออกมาจนได้ครับว่าเหตุผลที่ทำทุกอย่างลงไปนั้นเพียงแค่ต้องการจะหลอกเงินรางวัลจากครอบครัวนี้เท่านั้นเองครับผลจากการโกหกในครั้งนี้ทำให้ตัวเธอโดนฟ้องในข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์และให้การเท็จแก่เจ้าหน้าที่และต้องโดนจำคุกเป็นเวลาสามปีเต็มๆแถมยังต้องทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นเวลาหกร้อยชั่วโมงหลังจากที่พ้นโทษออกมาจากคุกอีกด้วยครับ วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า หรือ สิบเจ็ด ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งในตอนนี้ลูกสาวคนที่สองของครอบครัวที่มีชื่อว่าแคสซิดี้ก็มีอายุป่าเข้าไป สิบสี่ ปีและกำลังเรียนอยู่ชั้น high school ครับซึ่งชีวิตของเธอก็ดูแสนจะเรียบง่ายใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานตามประสาเด็กๆทั่วไปครับแต่แล้วจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอก็ได้เกิดขึ้นจนได้เมื่อเธอได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนรุ่นพี่ผู้หญิงที่โรงเรียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามิเชโซโลมอนซึ่งถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีอายุที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็สนิทกันมากๆชนิดตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันจนบางครั้งเพื่อนๆในโรงเรียนหลายคนนะครับก็เข้าใจว่าทั้งสองคนนี้เป็นแฟนกันเป็นคู่เลสเบี้ยนกันด้วยซ้ำครับและมักจะมีหลายๆคนนะครับชอบแซวกันอยู่บ่อยๆว่า สองคนนี้หน้าตาเหมือนกันราวกับเป็นเนื้อคู่และบ่อยครั้งแคสซิดี้ก็มักจะเอาเรื่องราวของเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ที่ทุกคนชอบแซวเธอนะครับว่าเป็นแฟนกันหน้าตาเหมือนกันไปเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟังระหว่างที่รับประทานอาหารมื้อค่ำที่บ้านทุกวันครับและเมื่อได้ยินเรื่องเหล่านี้ทุกวันทุกวันเข้านะครับนายมอผู้เป็นพ่อก็เริ่มเกิดความรู้สึกอยากจะเห็นใบหน้าของคนที่ลูกสาวเล่าให้ฟังทุกวันเขาจึงเอ่ยปากบอกกับลูกไปนะครับว่าว่างๆก็พาเพื่อนสาวคนนี้มากินข้าวที่บ้านเราได้นะว่าแต่เขาหน้าตาเป็นยังไงเหรอช่วยเปิดรูปภาพให้พ่อดูหน่อยได้ไหมเมื่อได้ยินแบบนั้นทางเคสซิดี้ก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดรูปที่เธอถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนสนิทรุ่นพี่คนนี้ให้พ่อดูทันทีครับแต่เมื่อเห็นรูปถ่ายนะครับนายมอผู้เป็นพ่อก็ถึงกับช็อกนิ่งเงียบไปสักพักใหญ่ก่อนที่เขาจะส่งรูปถ่ายอันนี้ต่อไปให้เซเลสอดีตภรรยาต่อและทันทีที่ได้เห็นภาพทั้งสองคนนี้ก็ต่างมีความคิดเห็นที่ตรงกันครับว่าเพื่อนสนิทรุ่นพี่คนนี้มีรูปร่างลักษณะหน้าตาสีผิวที่คล้ายคลึงกับแคสซิดี้ลูกของเรามากๆจนน่าเหลือเชื่อทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาทั้งนายมอและเซเรสก็พยายามช่วยกันสืบหาประวัติส่วนตัวของเพื่อนสาวรุ่นพี่คนนี้ดูทันทีทั้งสองเริ่มจากการสะกดรอยตามไปแอบดูมิเชตัวจริงที่โรงเรียนครับและทันทีที่ได้เห็นพวกเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอคนนี้อาจจะเป็นเซฟานีลูกสาวคนโตที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนแน่ๆพวกเขาจึงลองสืบค้นประวัติของมิเชเชิงลึกลงไปอีกครับว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนและก็ได้พบว่าพ่อแม่ดูไม่ได้มีหน้าตาบุคลิกที่คล้ายคลึงกับมิเชเลยสักนิดนอกจากนั้นพวกเขายังให้ลูกสาวของตัวเองไปลองแอบถามเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ดูครับว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่และแล้วก็ได้คำตอบกลับมาว่าเธอเกิดวันที่สามสิบเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดและมันก็ดันบังเอิญตรงกับวันที่เซฟานีถูกลักพาตัวไปอย่างเหมาะเจาะอีกด้วยครับเมื่อดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขากำลังคิดอยู่ในหัวมันดูมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆทั้งคู่จึงตัดสินใจเอาข้อมูลทั้งหมดเข้าไปคุยกับทางตำรวจครับเพื่อช่วยเข้ามาดำเนินการสืบสวนพิสูจน์ความจริงต่อทันทีหลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับทางตำรวจก็ได้เดินทางมาโรงเรียนพร้อมกับนักสังคมสงเคราะห์เพื่อขอดูตัวมิเชครับเมื่อได้เจอหน้ากันพวกเขาก็นั่งพูดคุยถามคำถามกันไปเรื่อยๆครับและคำถามแรกก็คือหนูเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเซฟานีทารกที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายปีก่อนบ้างไหมซึ่งเธอก็ตอบกลับมาทันทีครับว่าตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้หรือรู้อะไรเกี่ยวกับข่าวนี้มาก่อนเลยดังนั้นตำรวจนะครับจึงถามต่อไปอีกว่าหนูรู้ไหมว่าตัวเองเกิดที่โรงพยาบาลไหนเธอจึงตอบกลับไปทันทีครับว่าพ่อแม่เคยเล่าให้หนูฟังว่าหนูเกิดที่โรงพยาบาลรีทิสซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนี้แหละเมื่อได้ยินแบบนั้นทางตำรวจจึงพูดสวนกลับไปทันทีครับว่าผมได้ไปสืบย้อนประวัติของโรงพยาบาลนี้มาแล้วนะไม่เคยมีประวัติอะไรเกี่ยวกับตัวหนูเลยแถมทั้งพ่อและแม่ของหนูก็ไม่เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้เลยด้วยซ้ำเมื่อได้ยินแบบนั้นมิเชเธอก็เอาแต่นิ่งเงียบเริ่มแสดงสีหน้าสับสนออกมาอย่างชัดเจนครับในใจของเธอตอนนี้เริ่มรู้สึกกังวลแล้วแหละครับว่าผู้ใหญ่ทั้งสองคนนี้ต้องการอะไรจากเธอกันแน่ทางตำรวจจึงรีบพูดเข้าประเด็นต่อทันทีครับว่าจากข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดในตอนนี้ ดูๆแล้วหนูน่าจะคือเซฟานีเด็กทารกที่ถูกขโมยตัวไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นมิเชก็เริ่มแสดงสีหน้าไม่พอใจ พูดเถียงตอบกลับมาทันทีประมาณว่า เธอชื่อมิเช เธออยู่กับพ่อแม่คนนี้มาตั้งแต่เด็กๆ จะไปเป็นเซฟานีที่โดนลักพาตัวอะไรนั่นได้ยังไง พวกคุณเพ้อเจ้อหรือเปล่า ตำรวจจึงลองหยิบรูปถ่ายเอกสารสูติบัตร ผลการสืบสวนย้อนหลัง เล่าเหตุการณ์ให้เธอฟังเป็นฉากๆครับ แต่พวกเขาก็เถียงกันไปมาอยู่นานนับชั่วโมง จนสุดท้ายตำรวจก็เสนอทางออก บอกให้เธอลองมาเข้ารับการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความจริงกันไปเลยดีกว่า เมื่อได้ฟังแบบนั้นทางมิเชเธอก็ตอบรับกลับมาทันทีครับว่าเธอพร้อมเข้ารับการตรวจสอบ เพื่อตำรวจไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับตัวเธออีก และเธอก็มั่นใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับว่า คนที่เลี้ยงดูเธอมาคือพ่อแม่จริงๆของเธอ เพราะพวกเขาก็ต่างเอาใจใส่ ส่งเสียเลี้ยงดูเธอมาเป็นอย่างดี ไม่เคยใช้กำลังหรือทำอะไรให้เธอเสียใจเลยสักนิด ถ้าพวกเขาเป็นโจรที่ลักพาตัวเธอมาจริงๆ ก็ไม่น่าจะมีทางปฏิบัติกับเธอดีแบบนี้อย่างแน่นอนครับ และแล้วหลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์ผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากห้องแลบก็ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการจนได้ครับว่ามิเชคนนี้แท้จริงแล้วเธอก็คือเซฟานีทารกที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนนั่นเอง และมันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยแหละครับ เมื่อคดีลักพาตัวที่แสนยาวนาน ที่ตำรวจไม่พบเจอเบาะแสอะไรตลอดการสืบสวนเกือบ ยี่สิบ ปี จะถูกไขลงได้โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากรูปถ่ายเซลฟี่ เพียงแค่ใบเดียวนี้เท่านั้นครับ และคนที่น่าจะตกใจกับเรื่องนี้ที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นแคสซิดี้ ลูกสาวคนที่สองของครอบครัว ที่เธอคงไม่คิดไม่ฝันหรอกนะครับว่าเพื่อนรุ่นพี่ที่เธอสนิทตัวติดกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันหลายปี จะกลายเป็นพี่สาวแท้ๆของตัวเองไปซะได้ และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่สุดนะครับ ก็คือบ้านที่เซฟานีเธอไปอาศัยอยู่หลังจากที่ถูกลักพาตัวไป มันก็อยู่ห่างจากบ้านของพ่อแม่แท้ๆของเธอ เป็นระยะทางเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆครับที่ตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา พวกเขาเหล่านี้อาจจะเคยเจอหน้ากัน เดินสวนกันไปสถานที่เดียวกัน นั่งกินข้าวในร้านอาหารเดียวกัน โดยที่ไม่รู้ตัวครับ ความรู้สึกของเซฟานีในตอนนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง ในหัวของเธอมันเต็มไปด้วยความสับสนครับ จนคิดว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นเพียงแค่ฝันไปด้วยซ้ำ เซฟานีได้ถูกนำตัวไปฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์ชั่วคราว ให้อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยจนกว่าการตัดสินคดีจะจบสิ้นลง ในตอนนั้นทั้งนายมอและเซเรสก็ต่างรู้สึกดีใจมากๆ ที่จะได้เจอหน้าลูกสาวที่พวกเขาจัดงานวันเกิดรอคอยเธอมาตลอดชีวิต พวกเขารีบเดินทางมาเยี่ยมเซฟานีถึงสถานสงเคราะห์ วิ่งโผเข้ากอดเธอ หลั่งน้ำตาด้วยความดีใจออกมาทันทีครับ แต่สำหรับทางเซฟานีแล้วเธอก็ไม่ได้แสดงอาการดีใจออกมาเลยสักนิด ตัวเธอยังคงอยู่ในสภาวะช็อก สับสนมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าคนที่กอดเธออยู่ในตอนนี้นะครับจะคือพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดตัวจริงของเธอแต่เธอก็รู้สึกกับพวกเขาไม่ต่างอะไรกับคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกครับแถมเธอเองก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าภาพความทรงจำพ่อแม่ในวัยเด็กที่ให้ความรักความอบอุ่นเลี้ยงดูเธอมาตลอดเป็นอย่างดี สิบเจ็ด ปีจะกลายเป็นผู้ต้องหาคดีลักพาตัวเด็กไปจนได้ครับตัดภาพสลับกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับทางตำรวจก็รีบดำเนินการไปควบคุมตัวนายไมเคิลและนางลาโวนาพ่อแม่ตัวปลอมมาสอบปากคำเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อทันทีทางด้านนายไมเคิลนะครับก็ได้ให้การกับทางตำรวจไปว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการลักพาตัวเด็กคนนี้มาและเขาก็ยังคงเข้าใจจริงๆนะครับว่ามิเชคือลูกสาวแท้ๆของเขามาโดยตลอดเพราะในช่วงเวลาที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์ตัวเขาเองก็อยู่ที่ต่างประเทศกำลังทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวครับและกว่าที่เขาจะจัดการธุระทำอะไรจนแล้วเสร็จเมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านก็พบว่าภรรยาได้เอาเด็กคนนี้มาเลี้ยงไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วครับแถมทางเลโวน่าเองนะครับก็ไม่เคยแสดงอาการพิรุธหรือเล่าอะไรให้เขาฟังจนทำให้เขานะครับก็เข้าใจว่าเด็กคนนี้คือลูกของเขาและภรรยาจริงๆครับแถมเมื่อลองไปสอบปากคำกับเซฟานีเพิ่มเติมเธอก็ย้ำกับทางตำรวจชัดเจนว่าพ่อคนนี้ไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับเธอเลยสักครั้งเขาทั้งดูแลเอาใจใส่เธอมาเป็นอย่างดีตลอดทำให้จากหลักฐานข้อมูลทั้งหมดที่ทางตำรวจมีตอนนี้ศาลก็ตัดสินได้ว่านายไมเคิลไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนี้ครับและปล่อยตัวเขาไปในที่สุดส่วนสำหรับลาโวน่าแม่ตัวปลอมเธอก็พยายามต่อสู้คดีโดยเธอกล่าวอ้างต่อศาลนะครับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะลักพาตัวเด็กมาในวันที่เกิดเหตุเธอได้ไปโรงพยาบาลเพื่อเข้าไปปรึกษากับแพทย์เรื่องภาวะการมีบุตรยากของตัวเธอเองแต่ระหว่างที่กำลังจะเดินออกนอกโรงพยาบาล จู่ๆก็มีพยาบาลผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าซินเวียอุ้มเด็กคนนี้เดินมากระซิบบอกกับเธอว่าคุณสนใจจะรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดูไหมพ่อแม่แท้ๆของเขาไม่ต้องการเด็กคนนี้อีกแล้วล่ะหากต้องการก็จ่ายเงินมาเพียงแค่ สามพัน แรนด์แอฟริกาหรือประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับก็จะสามารถเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดูได้เลยเมื่อได้ยินแบบนั้นด้วยความที่ตัวเลโวน่านะครับเธอมีความฝันอยากจะมีลูกมากๆเธอจึงตัดสินใจยอมจ่ายตังค์และรับเด็กคนนี้มาเลี้ยงดูต่อแต่ผลจากการตรวจสอบประวัติของโรงพยาบาลย้อนหลังนะครับก็พบว่าไม่เคยมีพยาบาลชื่อซินเวียทำงานที่นี่มาก่อนตามที่เธอกล่าวอ้างเอาไว้ครับแถมเมื่อลองไปสอบถามกับพยาบาลหมอหรือพนักงานทุกคนในโรงพยาบาล ก็ไม่มีใครรู้จักพยาบาลชื่อนี้เช่นกันครับดังนั้นทางตำรวจจึงคาดการณ์ได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเล่ามานั้นอาจจะเป็นเพียงแค่การกุสร้างเรื่องเพื่อให้ตัวเองพ้นความผิดเท่านั้นเองครับทำให้บทสรุปของคดีนี้ก็คือลาโวน่าถูกศาลตัดสินให้รับโทษจำคุกเป็นเวลาสิบปีและผลจากการสืบประวัติย้อนหลังของทางทีมสืบสวนนะครับก็ทำให้เชื่อกันว่า สาเหตุแรงจูงใจที่ทำให้เธอก่อเหตุในครั้งนี้ลงไป เพราะในช่วงปีที่เกิดเหตุนะครับเธอได้ตั้งท้องจริงๆและสูญเสียลูกไประหว่างตั้งครรภ์อย่างกระทันหันมันจึงอาจจะทำให้เธอไม่สามารถทำใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ได้จึงต้องตัดสินใจวางแผนไปขโมยลูกของคนอื่นมาเพื่อลบบาดแผลในจิตใจของตัวเองก็เป็นได้ครับและในตอนนี้แม้ว่าการตัดสินของกฎหมายจะออกมาเป็นแบบนี้ก็จริงนะครับแต่สำหรับสายตาของเซฟานีเธอก็ยังคงมองว่าลาโวนาผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆที่เลี้ยงดูเอาใจใส่เธอมาเป็นอย่างดีตลอดชีวิตทำให้เธอไม่มีความคิดที่จะเกลียดหรือโกรธอะไรเขาเลยครับเธอยังคงรักและเคารพเหมือนแม่แท้ๆเลยด้วยซ้ำแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในตอนนี้มันหนักเกินกว่าที่สภาวะจิตใจของเซฟานีจะรับไหวมันหนักถึงขั้นที่ทำให้เธอต้อง drop การเรียนเพื่อเข้ารับการรักษาปัญหาสุขภาพจิตเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันครับกว่าที่เธอจะสามารถตั้งหลักและกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติอีกครั้งหนึ่งและทุกครั้งที่มีโอกาสเซฟานีก็จะยอมเดินทางจากบ้านมาไกลกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับเพื่อมาเยี่ยมเลโวนาที่เรือนจำมานั่งพูดคุยสารทุกข์สุขดิบเล่าให้เธอฟังนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนเป็นยังไงบ้างกินข้าวกับอะไรมานั่งพูดคุยกันเหมือนตอนที่ยังอาศัยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครับ จนอยู่มาวันหนึ่งเซฟานีเธอก็ตัดสินใจนะครับที่จะถามคำถามที่ค้างคาใจเธอมาตลอดครับว่าในวันนั้นที่โรงพยาบาลมันเกิดอะไรขึ้น แม่ได้ลักพาตัวหนูออกมาจากโรงพยาบาลจริงๆหรือไม่ช่วยเล่าความจริงทั้งหมดออกมาให้ฟังได้ไหมถ้ายังอยากให้หนูเชื่อใจแม่เหมือนเดิมทางลาโวน่าเองเมื่อเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้แต่นั่งก้มหน้าก้มตาร้องไห้หลบสายตาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่สะอึกสะอื้นนะครับประมาณว่าสักวันหนึ่งเมื่อแม่พร้อมแม่จะเล่าความจริงทุกอย่างให้หนูฟังเองว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแถมเธอก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า เธอไม่ได้ตั้งใจจะลักพาตัวลูกมาจริงๆนับตั้งแต่นั้นมาเซฟานีก็เลือกใช้ชีวิตแบบไปๆมาๆระหว่างบ้านสองครอบครัวครับแต่เธอก็เลือกที่จะอยู่กับนายไมเคิลพ่อเลี้ยงเป็นหลักเพราะเธอรู้สึกสบายใจรู้สึกได้เป็นตัวเองมากกว่าเวลาอยู่กับเขาครับและเธอก็ยังเลือกใช้ชื่อมิเชของตัวเองต่อไปครับแม้รู้ว่าชื่อเซฟานีมันจะเป็นชื่อแท้ๆของเธอก็ตามชีวิตของพวกเขาทุกคนในเหตุการณ์นี้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับจนล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ทั้งนายมอและเซเรสพ่อแม่แท้ๆที่แยกทางจากกันไปหลายปีก็สามารถเคลียร์ใจกลับมาแต่งงานด้วยกันเป็นครั้งที่สองโดยมีลูกๆทุกคนรวมถึงเซฟานีมาเป็นสักขีพยานในงานวิวาห์ครั้งนี้ด้วยครับและพวกเขาทุกคนก็หวังว่าหลังจากนี้ครอบครัวจะกลับมาสมบูรณ์มีความสุขเหมือนที่พวกเขาวาดฝันกันเอาไว้เสียทีส่วนสำหรับทางด้านเซฟานีเองเธอก็ได้พบรักแต่งงานสร้างครอบครัวกับผู้ชายคนหนึ่งจนมีลูกน้อยด้วยกันสองคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขต่อไปและครั้งหนึ่งเซฟานีเธอก็เคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งของตัวเองเอาไว้โดยใช้ชื่อว่า Stephanie Two Mothers One Daughter เพื่อเล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่สุดแสนจะน่าเหลือเชื่อครั้งนี้เอาไว้และเธอก็ได้พูดถึงความรู้สึกมุมมองที่เธอมีต่อแม่ทั้งสองคนเอาไว้อีกด้วยครับสำหรับลาโวน่าแม่ตัวปลอมแล้วนะครับจนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังคงไม่ได้ยินความจริงจากปากของเขาหรอกนะครับว่าในโรงพยาบาลวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เธอก็เลือกที่จะให้อภัยมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป เพื่อให้ชีวิตของตัวเองและทุกคนในครอบครัวได้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเสียทีส่วนสำหรับความรู้สึกที่เธอมีต่อครอบครัวตัวจริงเธอได้บอกเล่าเอาไว้ประมาณว่าในครั้งแรกที่ได้รับรู้ความจริงเธอรู้สึกโกรธครอบครัวนี้มากและไม่ชอบชื่อเซฟานีชื่อจริงของตัวเองเลยสักนิดเพราะสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงที่เธอรักเปรียบเสมือนแม่อย่างเลโวนาต้องติดคุกนั่นเองครับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปจนเธอเติบโตขึ้นได้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกเป็นของตัวเองเธอก็เริ่มเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่มากขึ้นครับจึงเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่แท้ๆทำลงไปนั้นไม่ได้มีจุดประสงค์ต้องการทำให้ใครติดคุกแต่อย่างใดแต่พวกเขาล้วนทำทุกอย่างลงไปเพื่อต้องการตามหาลูกสุดที่รักของตัวเองกลับคืนมาเท่านั้นเองครับส่วนสำหรับความรู้สึกของนายมอและเซเรสพ่อแม่ตัวจริงก็ยังคงพูดย้ำเสมอเหมือนเดิมครับว่าพวกเขาไม่เคยคิดที่จะให้อภัยยังคงรู้สึกโกรธลาโวน่าเป็นอย่างมากที่ลักพาตัวเซฟานี่จากพวกเขาไปเพราะต่อให้ลาโวน่านะครับจะเลี้ยงดูลูกเอาใจใส่เป็นอย่างดีตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็จริงแต่การกระทำของเธอในครั้งนั้นมันได้ส่งผลทำให้เซฟานี่ไม่มีความผูกพันไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันกับพ่อแม่แท้ๆของตัวเองในวัยเด็กเหมือนที่มันควรจะเป็นจนทำให้บางครั้งความสัมพันธ์ของเซฟานี่กับทุกคนในครอบครัวก็ดูห่างเหินจนแทบจะเหมือนเป็นเพียงแค่คนเพิ่งเคยรู้จักกันเท่านั้นและมันก็น่าจะเป็นอะไรที่รู้สึกเจ็บปวดใจมากๆสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมล่ะครับและทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของคดีสุดปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ครับที่สามารถถูกไขลงได้ด้วยรูปภาพเซลฟี่เพียงแค่ใบเดียวนี้เท่านั้นครับและก็หวังว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับบาดแผลในจิตใจของทุกคนในเหตุการณ์นี้ก็อาจจะได้รับการรักษาและจางหายไปตามกาลเวลาในที่สุดเพื่อทำให้พวกเขาทุกคนนะครับสามารถใช้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขจนได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่นำมาฝากทุกคนในสัปดาห์นี้ครับก่อนจากกันก็ฝากกันอีกสักครั้งครับกับซันสุหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสหม่าล่าครับหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศและถ้าหากว่าในวันนี้นะครับเนื้อหาตรงส่วนไหนที่ผมเล่าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับก็สามารถช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้ครับเพื่อที่เพื่อนๆทุกคนนะครับจะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวอันน่าสนใจตอนต่อไปครับหรือสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปและสนับสนุนกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ